สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ยายเฮ็ดกล้วยฉาบ ทอด กล้วยทอดพี่น้อง เอามาผ่านผ่านแล้วก็ทอด ใช้ไฟอ่อนๆ เฮาก็นั่งเฝ้าแล้วเนาะ อย่ามันไหม้ ยันมันไหม้คือทอดไก่ ทอดไปเรื่อยๆ ถ้าใจเย็นๆ ถิ่มไทยเทื่อละอันสองอัน ใส่หลายมันสิติดกัน ทุกคน ทอดออกมาก็หน้าตาได้แบบนี้แหละ สวยงาม แล้วเราก็เอามาเชื่อมน้ำตาลละบัด ถ้าอยากหวานนะวะ ถ้าใครอยากหวานก็เอามาเชื่อมน้ำตาล เราก็จะเฮ็ดหวานแล้วเนาะ เฮ็ดหวานพอดีกินนะ แต่ผานเป็นแบบนี้ค่ะ กรอบดีแล้วมันบาง มันบางเลยสะ มันผานวงกลมนะ มันหนา มันไม่ค่อยกรอบ เริ่มแซมเป็นสองนาทีก่อน เสียงหลานเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายายเลี้ยงหลาน มีแต่เสียงหลาน มันเล่นรถมันก็บื้นบื้นอยู่ผู้เดียวนะ ยายก็นั่งทอดกล้วยแล้ว ทอดไว้กิน ทอดไว้กินพี่น้อง อาหารว่างบรรเทาขึ้นอยากแล้วก็เอามาหย่ำกินเล่น กล้วยบืดนอนนี่พู กล้วยบืดบ่อยาก ทอดใส่กระปุกไว้วันอยากเอามากิน ของเฮาปลูกไว้แล้วสบาย หน้าตาสวยงาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า